ชอบบ่อนี้ครับอยากถ่ายเก็บไว้ครับให้เพื่อนๆได้ชมครับเนาะ อยากจะลงอีกคลิปหนึ่งครับ กับบ่อนี้ครับที่ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็ clearing ออกมาได้สวยสุดยอดมากๆครับ เจ๊เจ้าของมาไหม ที่เธอเขาพูดยังไงบ้าง
ได้ว่า
เอ็งเดี๋ยวบอกเขาไปล่ะ
แล้ว
บอกว่าคนตรงไหน
มานี่ ลงมานี่
ถ้าอย่างนี้เราเอาอย่างนี้ไม่ดีกว่าบอก เวียงโน่ปุ๋ยอ้อมมึงไม่ดีกว่าบอก
เราจงนู่น
ไอ้จองเนาะเอา
จงหาว่า
ฮะ
ไปไม่ได้
บอก
จะไปลง เลยครับให้ลงตรงนั้น
ถ้าเราจะทำของสกัดมานี่เราโยนดินไปฝั่งไหน
ฝั่งนี้
ให้ไปคลองฝั่งนั้น เอาถึงตรงไหนดี
คือ
ถูกเลยเนาะ โอเคคือเดี๋ยวคุยเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่อย่างนี้มันจะได้ขุดง่ายกว่าไงเนาะ เราก็ได้ขุดโยนโยนโยนเลยเนาะมันจะได้ง่าย ออกมาอย่างนี้ไปตรงนู้น
ลงนู่นแล้วก็ต่อมานี่
สวยอยู่เนาะ ใช่อยู่
นี่จะทำ นาตรงนี้
จะทำไหม
โมง3 ชั่วโมง
ทำไหมทำไหมเนาะ พอบานคาไกลไงไปคลายเบอร์ไอ้ไปใช้ก่อน พี่ยิ่งไม่มีด้วย <laughs> ทรมานเลย ทำสัก3 ชั่วโมง ไม่เอาถึงเย็นเราก็ได้เจเนาะ
ทำก่อนวันนี้ ได้ แล้วแกก็มาอีก
ผู้หญิงไงนะ
ไอ้แกไปซื้อท่อมา
ได้นะ
ทางรถ
เจ้าของแปลงให้เราทำ ลอกนาใช่ไหมเจ็ด คือยังลอกตุ๊กลอกเธอแซ่
โลก ไม่ต้องโบก เป็นอะไรเนี่ยเป็น
คันนา
ขนาด
มีแค่นั้นแหละน้ำมันยังมี4 ถังแหละเมื่อกี้แบ่งไงนั่นไปแล้ว คนได้แค่นั้นแหละ สุดยอดมากครับเร็วแล้วก็สวยงามเจ้าของเขาว่าไงไหม เขาว่าอะไรไหมล่ะ พระเจต เขาว่าอะไรไหม ดีแล้วแหละอุ้ยทำสวยขนาดนี้ว่าไม่รู้ว่าไงเนาะ นี่ฮะให้ดูฮะ
ขนาดนี้แสงดาวแสงดาว
ไหน
แสงดาวคนในองค์
ทำไม
เขาว่ารู้จัก
บอก
อะไร
เอาตอนนี้นะ นี่ฮะทีมงานของเรา ผมอยากให้เห็นภาพชัดๆครับกับการ clearing ของน้องครับนี่ฮะฝีมือเจ้าเจตมือไวนะครับ รถเจ้า SK 200 SM ครับแต่ว่า clearing ได้เนียนกริบครับแล้วก็สวยงามครับตอนนี้ให้ดูครับ ฝีมือครับผม นี่ฮะบ่อนี้ภูมิใจนำเสนอเลยครับผมอยากให้เห็นชัดๆครับการโค้งการเว้าของเจ้าเจดครับ โดยไม่ใช้ปีกเลยนะครับผมตกแต่งได้อย่างสวยงามครับนี่ฮะ โอ้เนี่ย พวกเราก็ สวยๆงามๆก็อยากนำเสนอครับเนาะ ทีนี้เรื่องคลองไส้ไก่ครับมันสั้นครับก็เลยว่าเนี่ยคุยกับเจ้าของแปลงแล้วครับ จะทำให้ท่านอย่างนี้ฮะ ก็เอาออกจากมุมนี้ครับผม ยาวไปนี่ฮะยาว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 เป็นขนาดทองคำครับสวยงามครับตรงนี้ฮะถึงนู้นฮะ เสร็จก็จากตรงนี้ฮะผม ตัดจากตรงนี้ฮะยาวไปเนี้ยยาวไปนี้ยาวไปนี้ยาวนี้ถึงตรงนี้ฮะ พอดีเลยครับสวยงามเลยครับทีนี้ นี่ครับผมเนาะ เจ้าของแปลงไปซื้อท่ออยู่ว่างั้น โอ้ ภูมิใจเสนอครับกับเจดเรซซิ่งครับ นี่ฮะ ผลงานทีมงานของพวกเรา ให้ดูมุมนี้ไกลๆครับเดี๋ยวพาไปดูหมดหลายๆมุมเนาะ คลิปนี้ก็ให้ดูเรื่องของ จะ ให้ดูเรื่องของโคกหนองนาที่ขุดไปแล้วครับ น้องก็ถือว่าสุดยอดครับนี่ฮะดูน้ำตรงนี้ฮะ อันนี้เราอยู่บนดินเดิมครับเนาะให้ดูครับ เผื่อท่านใดที่ชื่นชอบชื่นชมเรื่องของโคกหนองนาเข้ามาก็จะได้เห็นชัดๆกันครับเนาะนี่ฮะ เผื่อต้องการ ทีมงานพวกเราไปขุดให้ครับนี่ฮะ ออกแบบให้ฟรีครับ แปลงนี้ผมออกแบบเองนะครับผมเนาะ ออกแบบการขุดเองเลยทีมงานพวกเรา เอาใจเลยครับช่วย เจ้าของแปลงครับให้ออกมาสวยที่สุดครับ <laughs> โอ้โหครับ สุดยอดครับพื้นที่ โคก เป็นศูนย์เรียนรู้ของพวกเราครับกับโคกหนองนา โอ้ตรงนี้เป็นร่มไหมครับผมเนาะ เย็นสบายมากๆครับเนี่ย คลองไส้ไก่ก็จะเชื่อมจากบ่อที่หนึ่งเข้ามาบ่อที่สองครับเนี่ยแล้วก็จะเดินคันเดินอ้อมรอบเลยครับ เนี่ย ถือว่าสวยจริงๆครับนี่ฮะ แปลงนี้เป็นความภาคภูมิใจของเราอีกแปลงหนึ่งเลยครับสวยงามมากๆครับ กับเจดมือไวครับผม พวกเราทำตามรูปแบบพื้นที่ครับบริบทพื้นที่ครับไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นรูปแบบที่ไม่ผิดเพี้ยนเท่าไหร่ครับเพราะว่า รูปแบบบ่อเป็นรูปแบบของกรมครับเราใช้แบบกรมมาพาดมาทาบแล้วก็ปักแปลงตามรูปแบบของกรมครับ และส่วนที่เป็นการดึงคลองไส้ไก่ก็มาดูบริบทครับเพราะว่า พื้นที่ของท่าน ไม่ได้ตามที่ของกรมออกมาแล้วก็ขยักซ้ายขยักขวาและทำให้สมน้ำสมเนื้อครับ ตอนนี้เลยเราคุยกับเจ้าของแปลงที่ดึงคลองไส้ไก่ให้ท่านสมน้ำสมเนื้อครับเนาะ เพื่อที่จะให้เบิกได้เต็มครับเนี่ยฮะ โอ้มายืนตรงนี้ร่มครับเนาะเลยไม่อยากไปทางไหนครับยืนคุยตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ดูข้างๆแปลงของท่านสิครับนี่ฮะ ร่มรื่นเหลือเกินครับนี่ฮะ บรรยากาศต้นไม้ตรงนี้ร่มรื่นมากๆครับนี่ฮะ ถ้ามาปลูกบ้านอยู่ทางไหนนี่คือ ส่วนตัวมากๆเลยนะครับผม เป็นป่าเลยครับตรงนี้ มาดูมุมนี้กันครับเนาะ ดูหลายๆมุมครับดูโค้งดูเว้าครับดู ความเป็นมิติความสวยงามของโคกหนองนาเป็นระบบเป็นแบบ free form ครับเนาะ มีชั้นมี berm ที่สวยงามตกแต่งอย่างสวยงามครับ โดยฝีมือทีมงานเสี่ยสุรัตน์ บุรีรัมย์ครับ ผมไม่กักชื่อครับไม่กักคนขับครับยังไงน้องๆก็คือ control เป็นคน control ก็ต้องให้เครดิตน้องๆทุกคนครับเครดิตคนขับครับ กับเจ้าเจเรซซิ่งครับคันนี้ ที่ทำออกมาแล้วก็สวยงามครับเนาะ นี่ฮะ ความสวยงามของแปลงก็ขึ้นอยู่กับบริบทพื้นที่กับรูปแบบบ่อแล้วก็รูปแบบของพื้นที่แล้วก็สภาพพื้นดินสภาพพื้นที่ครับเนาะ แล้วก็เรื่องของมีน้ำขังไม่มีน้ำขังหรือเปล่าดินเป็นดินสมองหรือเปล่าครับมีหลายๆอย่างครับเนาะ พูดไม่ได้ครับ คนขับฝีมือทุกคนครับ เราก็เชียร์พี่น้องเราเชียร์ทีมงานเราแหละครับแต่ว่าบางท่านก็เจอรูปแบบที่ขุดยากขุดลำบากนี่ฮะ แต่ของเราขุดง่าย ขุดสบายเจตบอกว่าสบายมากครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็จะให้เอาแค่ ตรงนี้ก็พอแล้วครับเหลือๆแล้วครับ จะให้ขุดแค่ คลองสายไข่เส้นนี้ก็ พักได้แล้ว เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยครับผม ผมก็ต้องมีธุระไปอำเภอครับเนี่ยฮะ ก็เลยมาดูน้องก่อน ให้กำลังใจน้องๆทุกคนครับ ทุกทีมของเรา อยากนำเสนอครับเห็นว่ามันสวยก็อยากนำเสนอครับแต่ว่า ช่องของเราก็นำเสนอทุกๆบ่อครับผมทุกบ่อครับจะเห็นนะครับตั้งแต่การขุดครั้งแรกการขุด ครั้งแรกการขุดตั้งแต่เริ่มต้นเจาะปุ้งกีแรกจนปุ้งกีสุดท้ายนะครับการแต่งคันแต่ง slope การ clearing ครับ มีหมดครับ นี่ฮะ เห็นทุก บรรยากาศเห็นทุก การขุดทุกช็อตครับของพวกเราเนี่ย เติมเชื้อเพลิงเสร็จลุยเลยครับ นี่ฮะทีมงานคุณภาพต้องทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ งานโคกหนองนาไว้ใจเราครับเพราะว่าการจะทำโคกหนองนาก็ต้อง ให้ทีมงานที่มีประสบการณ์จริงๆครับถึงจะทำออกมาสวยครับผมเนาะ สามารถที่จะมองแบบวาดแบบออกมาให้เห็นภาพว่าเราจะทำยังไงชั้นยังไงเราสามารถให้ดูได้ครับว่าต้องการแบบไหนครับ ของพวกเรานี่ทำตามแบบของ แบบของจังหวัดครับเนาะแบบของกรม แต่ว่าเรื่องของบริบทการตกแต่งพื้นที่เนี่ยฮะมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะดัดแปลงออกมาเล็กน้อยครับไม่ให้นอกเหนือจากแบบมากเกินไปครับ นี่ฮะ ความสวยงามครับ ว้า ใช้ประโยชน์ได้จริงครับผมเนาะนี่ฮะให้ดูอย่างเงี้ย ในรูปออกจะดูไม่สวยเท่าไหร่ครับเนาะแต่ว่าของจริงเนี่ยครับ อยากให้ท่านมาดูครับ สุดยอดมากครับผม ต้องให้เครดิตน้องครับเจ้าเจเรสซิ่งครับผมทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ มือหนึ่งของเราครับผม นี่ฮะ ไม่มีลีลาครับ ไปอยู่ตรงไหนใครก็รักครับทีมงานนี้ ทีมงานมืออาชีพครับ ไม่ได้มาเล่นๆครับพวกเรามาเอาจริงฮะมาสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอพวกเรา มาสร้างความภาคภูมิใจให้กับเจ้าของแปลงครับมาสร้าง เนื้อที่ที่ได้ประโยชน์ให้กับชุมชนครับเนาะแล้วก็ได้ให้สร้างศูนย์เรียนรู้ให้กับ ชุมชนใกล้เคียงครับ ต่อไปในโคกหนองนาเต็ม เกือบทุกหมู่บ้านครับเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนได้เลยครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้อยู่กับ เจ้าเจเรสซิ่งครับ SK 200 SM ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ